ไม่มีกล้องวงจรปิดดูเหมือนที่นี่จะเป็นส่วนตัวดีนะ ลองทดสอบพลังของดาบแสงดาวเล่มนี้ควบคู่กับกระบวนท่าวิชาดาบอายุไขหน่อยเถอะ ดาบดีจริงๆลองดูเวทต้องห้ามบทอื่นต่อเลยแล้วกัน ใกล้จะถึงการสอบใหญ่แล้วพอพี่ใหญ่ของฉันเริ่มฝึกทีไรก็จะบ้าคลั่งนิดหน่อยนะ อืมฝึกหนักขนาดนี้ยังไงก็ต้องทำผลงานได้ดีแน่นอน พี่ใหญ่ทำไมออกมาเร็วจัง อืมใช้พลังไปเยอะต้องกลับไปพักฟื้นสักหน่อย จริงสิ ของในห้องฝึกพังไปบ้างไม่ต้องจ่ายใช่ไหม พูดเล่นหรือเปล่าคะ ห้องฝึกระดับเลเวลสี่สิบนะคะ ถ้าคนเลเวลสิบหกอย่างท่านสามารถทำของข้างในพังได้จริงๆแล้วก็ แสดงว่าคุณภาพมันแย่เกินไปต่างหากแบบนั้นจะให้ท่านจ่ายค่าเสียหายได้ยังไงกันล่ะคะ งั้นก็ดีแล้วหลิงอวี่ไปกันเถอะอืม เอ๊ะ อะอาฝาถล่มแล้ว คฤหาสน์ตระกูลจี้ เอ้ยเป็นอะไรไปเนอะ อ้อ ข้างนอกเกิดอะไรขึ้นเนอะ ท่านครับรีบหนีไปแล้วเข้า อ้า คุณชายตระกูลจีเจอกันอีกแล้วเร็วจังนะ ไปสน เออ ใช้ปืนเล่นงานผู้ที่ผ่านการเปลี่ยนอาชีพงั้นเหรอแกมันโง่สิ้นดี หัวหน้าไม่เจอตัวพวกมันเลยครับ อะไรนะปล่อยให้เด็กเวรสองคนนั้นหนีไปได้งั้นเหรอไร้ประโยชน์สิ้นดี จับไอ้หมอนี่ไปให้มันมีชีวิตอยู่อีกสักหน่อยก็แล้วกัน อืมทำไมไม่เปิดไฟล่ะไฟดับงั้นเหรอ อืมไม่ใช่แล้วมีกลิ่นคาวเลือดด้วย ไม่ใช่แล้ว พวกเราต้องหลงทางแน่ๆที่นี่ไม่ใช่บ้านของฉันแน่นอน หลิงอวีระวังตัวด้วยเหรอ พ่อ พ่ออยู่ไหนหลงฝูลงอยู่ที่ไหนกัน หลิงอวีมาดูนี่เร็ว ถ้าอยากให้พ่อของแกรอดชีวิต ก็พาเย่หลินมาหาฉันที่ตลาดมืดใต้ดิน ทุกๆครึ่งชั่วโมง ฉันจะตัดเนื้อพ่อของแกออกทีละชิ้นทีละชิ้น ไปเซินฉันจะฆ่าแกด้วยมือของฉันเอง หลิงอวีเรื่องนี้มันเริ่มจากฉัน นายรีบหาที่ซ่อนก่อน เดี๋ยวฉันจะไปช่วยคุณลุงจี้เอง ไม่ได้ ฉันจะฆ่ามันด้วยมือของฉันเอง และพาพ่อฉันกลับมา พี่ใหญ่ ฉันจะต้อง <coughs> เชื่อฉันเถอะ ฉันจะพาลุงจี้กลับมาอย่างปลอดภัยแน่นอน เปยเซิน ฉันจะให้แกได้รู้ซึ้งเองว่าจอมเวทต้องห้ามที่ไม่กลัวตาย จะน่ากลัวแค่ไหน ตลาดมืดใต้ดินในเมืองชิง โชคดีที่ฉันมาเร็ว อืม แค่แวบเดียวก็โดนจับได้แล้วเหรอ เป็นไปไม่ได้ น้องชาย สมัยนี้แล้วยังจะมาแต่งตัวเป็นโจรย่องเบาอีกเหรอ อืม กล้องตรวจจับอินฟราเรดตอนกลางคืนงั้นเหรอ ในตลาดมืดมีเทคโนโลยีที่ล้ำขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ไปกันเถอะน้องชาย หัวหน้าเราเราเจอนายมานานแล้ว ในเมื่อเป็นแบบนี้งั้นก็ง่ายแล้วล่ะ บุกเข้าไปจัดการพวกมันตรงๆเลยแล้วกัน คำสาปต้องห้ามไฟสังเวยจุติ หมอนี่มัน ไตขวาเพิ่งงอกกลับมาได้ไม่นาน งั้นรอบนี้สังเวยไตซ้ายก็แล้วกัน อ๋อ ไตฉัน ไม่ใช่แล้ว หัวหน้าบอกไว้ว่าไอ้นี่มันแปลกๆ ยิงมันเลย หัวหน้าบอกไว้แล้วว่าไอ้เด็กนี่มันไม่ธรรมดา ลุย เงามัจจุราช ในเมื่อเรื่องมันมาถึงขั้นนี้แล้ว คนที่อยู่ที่นี่ในคืนนี้ไม่มีใครรอดไปได้เด็ดขาดไม่งั้นความลับของฉันต้องถูกเปิดเผยแน่ ไปเซินฉันมาแล้ว เวทลมลมพิฆาตต่อเนื่อง อึกเร็วชะมัดเลย เป็นผู้เปลี่ยนอาชีพสายลมระดับไม่ต่ำกว่าเลเวลสามสิบแน่นอน ไอเด็กบ้านี่กล้ามาที่นี่คนเดียวแบบนี้คงอยากตายนักใช่ไหม ฮ่าฮ่าน้องเจ็ดหัวหน้าสั่งไว้แล้วว่าต้องจับเป็นวางใจเถอะฉันไม่ฆ่าเขาหรอก เอาละถือว่าพวกแกโชคร้ายก็แล้วกันงั้นฉันขอรับคมดาบด้วยเลือดของพวกแกหน่อยเถอะ ดาวดับฟ้าเข้ามาเลยอยากรู้เหมือนกันว่าพวกแกจะรับดาบของฉันไหวหรือเปล่า คำสาปต้องห้ามดาบสังเวยชีวิต ไอเด็กเวรอย่ามาทำอวดดีนักนะ ดาบแรก ไอ้หนูความเร็วใช้ได้เลยนี่งั้นลองรับดาบนี้ของฉันดูหน่อยเป็นไง ดาบที่สอง ไอ้หนูความเร็วนายก็ไม่เร็วเลยแต่ฝีมือดาบของนายเนี่ยนึกว่าเกาหลังให้ฉันอยู่หรือไง ฮ่าฮ่าฮ่า พวกแกยังไม่รู้เลยสินะว่าดาบของฉันน่ะมันมีทีเด็ดซ่อนอยู่ ดาบที่สาม ดาบที่สี่ ดาบที่ห้า ดาบที่หก ดาบที่เจ็ด ดาบที่แปด น้องเจ็ด โอ้ดาบที่แปดแรงใช้ได้เลยนี่นะ เป็นไปได้ยังไงนี่มันกระบวนท่าดาบอะไรกันแน่ แกไม่มีโอกาสได้รู้แล้วล่ะ พี่ฮ่าแกไม่ใช่คน แกมันปีศาจชัดๆปีศาจ อ่า ฉันบอกแล้วไงว่าคืนนี้ไม่มีใครรอดออกไปได้สักคน ช่วยด้วยข้าไม่ตายไอ้หมอนี่มันฆ่าไม่ตายจริงๆดาบแรกดาบที่สอง อืม อย่าหนีนะ ฉันต้องนับให้หมดเลยนะ อืม นานแล้วนะที่ไม่มีใครกล้าบุกมาที่นี่คนเดียวเพื่อก่อเรื่อง นักสู้มือหนึ่งแห่งตลาดมืด จ๋ายซิวฉี เลเวล สี่สิบสอง เจ้าหนู ร่างกายของแกซ่อนความลับอะไรไว้กันแน่ โดนเล่นสักขนาดนี้ยังไม่ยอมล้มอีก อืม แค่เห็นขวานนั่น ดูท่าจะหนักเป็นร้อยกิโลเลยสินะ วางขวานลงก่อน เดี๋ยวฉันจะบอกทุกอย่างที่นายอยากรู้ งั้นฉันคงต้องจับแกไปเชือดให้ตายก่อน แล้วค่อยวิจัยทีหลังแล้วล่ะ คำสาปต้องห้าม อสนีเพลิงทมิฬ ระบำชั่วพริบตา ฮ่าฮ่าที่แท้ก็เป็นจอมเวทต้องห้ามนี่เอง ใช้พลังชีวิตเพื่อแลกกับพลังต่อสู้แบบนี้ แกจะทนได้นานแค่ไหนกันเชียว ย่า